สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยในเกม WarRobot ครับผมอ้าวมาแล้วฮะ หลังจากที่เราเนี่ยทำกิจกรรมกันมาอย่างขมักเขม้นเนาะตอนนี้ผมก็เอ่อพูดตรงฮะเท่าเดิมฮะยังไม่คืบหน้าไปไหนนะ ก็ยังมีก็ยังได้นี่ครับกิจกรรมที่สิบสามนะเพิ่งคิวไปได้สิบเอ็ดตัวนะ ก็กิจกรรมที่สิบสี่เนี่ยเป็นที่ทราบไปแล้วฮะแค่เล่นให้ชนะนะ เอ่อก็ได้ไต้ฝุ่นแล้วนะมันสิบสี่นี่ง่ายฮะเล่นแค่ชนะก็โอเคแล้วครับผมสำหรับกิจกรรมที่สิบสี่นะตอนนี้ผมก็ยังลีลาอยู่เพราะว่าเหลือเวลาอีกหกวันนะแต่วันนี้ก็จะเล่นต่อให้ อ่าใกล้เคียงนะแต่ตอนนี้สิ่งที่จะทำมาบอกกันเพื่อนก็คือนี่ฮะ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับผมก็คือโหมดสังเวียนนี่เองนะ เราเล่นโหมดสังเวียนปุ๊บเราก็จะได้รางวัลนะฮะถ้าเกิดเราชนะนะติดหนึ่ง สอง สามนะก็จะได้ตรงนี้มาแล้วครับผมก็จะนับเป็นการชนะหนึ่งครั้งก็จะได้รางวัลตามที่บอกฮะก็คือ ชนะห้าครั้งก็จะได้นี่ฮะเงินมา สองแสนห้าหมื่นฮะชนะสิบห้าครั้งก็จะได้เซลล์พลังงานมา หนึ่งพันห้าร้อย นะจุดคลายแม็กของมันก็คือชนะสามสิบห้าครั้งจะได้ปืนตัวนี้มาฮะ นี่ครับผมเหมือนปืนลำโพงเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนปืนลำโพงขนาดหนักครับผมเออเป็น skin ด้วยนะเออเป็น skin limited ปืนลำโพง limited อะไรประมาณนี้น่าจะใช่นะนี่ฮะ นี่ครับน่าจะใช่แล้วล่ะปืนทำความเสียหายต่อความทนทานระยะสองร้อยก็มีปืนลำโพง ก็คือโหมดสังเวียนตัวนี้ครับผม นี่เลย นี่ฮะโหมดสังเวียนหลายๆคนน่าจะรู้จักนะถ้าใครยังไม่รู้จักก็อธิบายง่ายๆครับผมการจะเข้าเล่นโหมดสังเวียนได้เนี่ยคุณต้องใช้ทองผ่านประตูเข้าไปเนาะ ก็คือหนึ่งร้อยทองนะถ้าคุณชนะหนึ่ง สอง สามคุณก็ได้รางวัลฮะรางวัลที่หนึ่งอ่ะคุณก็จะได้สองร้อยห้าสิบทองกลับคืนมากับเซลล์พลังงานหนึ่งร้อยนะเออก็คุ้มอยู่แล้วก็ไล่ลดหลั่นกันมาตามลำดับนะ ลำดับที่สองที่สามก็ลดหลั่นตามกันมาครับผมนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ในตอนนี้นะคือเข้ามาตอนไหนเนี่ยไม่แน่ใจแต่ผมเพิ่งเห็นนะเพราะผมเพิ่งเข้ามาในเกมนะครับผมก็เลยทำคลิปมาบอกให้เพื่อนดู และแน่นอนฮะในเมื่อเข้ามาแล้วเนาะ เราก็ต้องไปเล่นครับผมแหมมันเป็นปกติเนาะมีข่าวข่าวดีๆเข้ามาแล้วเราก็ต้องไปเล่นนะตอนนี้เอ่อ The Great War Can The Great War ยังไม่เต็มนะก็คือ เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะไปคอมเมนต์ตรงอื่นผมไม่เห็นนะบางคนดูแป๊บเดียวแล้วคอมเมนต์เนี่ยข้อความมันไม่ขึ้นนะเพื่อนๆต้องดูคลิปประมาณหนึ่งนาทีนะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาข้อความมันถึงจะขึ้นชัดเจนนะ ตอนนี้ clan เอ่อ เอ่อ Light of Victory เนี่ยมีสมาชิก ตอนนี้ กี่คนแล้วเนี่ยสามสิบเจ็ด มีสมาชิกเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูฮะ มันเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูผิดฮะ ก็คือสรุปเลยว่าเดี๋ยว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 ใจเย็นนะอันดับสูงสุด The Great Wall เราเนี่ยเอ่อค่อยๆไต่เต้ากันไปทีละเล็กทีละน้อยนะเอ้ยไม่ใช่ The Great Wall Line of Victory ครับอยู่ที่ในในเขตเอ่อ rank ซี ซี เนี่ย rank C เนี่ย เราอยู่อันดับที่ยี่สิบนะรองสุดท้ายฮะ ก็มีผู้เล่นเต็มแล้วนะสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ดคือเต็มแล้วสำหรับ Line of Victory แต่ The Great Wall ยังไม่เต็มนะเพื่อนๆคอมเมนต์แล้วขอเข้ามาได้เลยนะ The Great Wall ฮะ บอกชื่อ แล้วก็บอกว่าขอเข้าแล้วก็พอแล้วนะเพราะเหลือแค่เดียวแล้ว The Great War นะครับผมอ่า ก็กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานนะก็แล้วแต่เพื่อนๆครับใครอยากเข้าก็เข้ามาได้นะโอเคฮะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะตอนนี้ภารกิจผมขึ้นคิวเอ่อ Space Test ได้สิบเอ็ดตัวนะไปเดี๋ยวเราไปเล่นชิวๆกันนะ ว่าดูที่ว่าวันนี้ผมจะคิวได้บ้างหรือเปล่านะก็สำหรับกิจกรรมใหม่ๆก็บอกเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเพื่อนสงสัยว่าทำตรงไหนอะไรยังไงนะสำหรับมือใหม่คนใหม่ๆเข้ามาเล่นตลอดนะเพื่อนๆหลายคนหลายๆคนเนี่ยรู้แล้ว ก็ รับชมกันไปฮะไม่ต้องไปซีเรียสนะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมพี่ทำคลิปซ้ำมันไม่ได้ซ้ำแล้วฮะคนใหม่ๆเขามีนะแล้วก็ของรางวัลก็ใหม่อะไรก็ใหม่ด้วยนะ อ่าเผื่อหลายๆคนก็อยากได้แล้วก็อยากทราบรายละเอียดแล้วก็บอกกันไป โอเคไปลุยกันเลยภารกิจเดิมเราดีกว่าฮะ คิวครับผม ดูที่จะจับคู่นานไหม วันนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนะเพราะเป็นคลิปกิจกรรม เสริมเข้ามาเนาะ ปึ๊บ อือหือแบบนี้ฮะอุ้ยเปิดมาก็ยิงกันเลยฮะ ดูซิว่าวันนี้จะคิว Space Test ได้บ้างไหมนะแวบลาวาน่ามาครับ ลาวาน่าเราเป็นยันดีโอ้โหโดนยิงฮะ จรวดเขาแรงจังเลยอ่ะทุกคน ยิงมาจากแดนไกลครับผม ยิงมาจากแดนไกลฮะ อุ้ยมีแมงป่องมายิงแล้วครับอุ้ยมีแมงป่องมายิงเราฮะแมงป่องเราไม่ค่อยอยากสู้นะแมงป่องมันยันดีครับเผาฮะเกือบตาย ไปถ้าเราไม่บุกเราก็จะไม่ได้คิวนะสไตล์เรามันต้องบุกครับผมแพ้ชนะไม่เกี่ยงขอเพียงได้คิว หลบครับตัวนี้ เดี๋ยวเขายิงเราก่อนนะมันจะไม่ดีเราคอยตอดครับ เคยเล่นแบบรอรอเขาเรียกว่าอะไรรอหวังผลอะไรแล้วอะไรต่ออะไรแล้วแบบ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับกลับมาเดี๋ยวต้องมีคนตามมาฮะ ใจเย็นเพี้ยนใจเย็นเพี้ยน เขาไม่ได้มาหาเราครับไปหาตัวนู้นฮะ แต่เรายิงถึงครับ บุกเลยดีกว่านะ ชีวิตมันต้องบุกเฮ้ยผมมีเซลล์พลังงานอยู่ร้อยนิดๆนะน่าจะช่วยให้ อะไรมันดีขึ้นได้นะ โอ้โห ได้ยินแบบนี้ครับน่าจะเป็นตะกอเปียนติดลำโพงนะยิงทั่วทั่ว มาแล้วครับ ปิดตามาเลยฮะ เดี๋ยวครับเขาต้องเดี๋ยวเขาต้องกลับฮะ เอาทำไมตายอ่ะ นี่ครับมาแล้วครับ ยิงเราไม่เป็นไรฮะเรายิงคืนครับ เผาด้วยครับผมเผาครับเผารัวครับเผารัว กระสุนหมดฮะกระสุนหมด นี่ฮะปืนเราก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะ พูดถึงนะ เออเอาฮอก ฮอกอย่ายิงพี่สิน้อง พี่กำลังจะคิวฮะ กำลังจะโดนคิวหรือกำลังจะคิวไม่รู้ นี่ครับแมงป่องครับทนดีฮะ มีเพื่อนคนนู้นช่วยฮะ ตรงนี้ครับ ลาวาน่าตัวแรกยิงระยะใกล้ตายไปแล้วครับเราต้องเอาลาวาน่าที่ยิงระยะไกลครับเพราะเราเห็นแล้วนะ เรามีฮอกอยู่ครับ อุ้ยโดนยิงฮะ อะไรอ่ะทุกคน อุ้ยโดนยิงอีกแล้วฮะชอบยิงมีเผลอเราอีกแล้วฮะจรวดมาฮะ โดนเรายิงฮะ ใครยิงข้างหลังเราอยู่เรื่อยเลยครับโอ้โหนิยมกันจริงๆนะ เออนิยมจริงๆนะแมงป่องนี่ บอกเลยเลยฮะเยอะไปหมดครับ ใครยิงตรงนี้ฮะโอ้โห นี่สมาคมแมงป่องหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจังเลยฮะ ทีเราไม่ได้ทำ speed test นะไม่มีใครมาเลยนะ ได้ครับ เขานิยมแมงป่องแล้วก็เอาแมงป่องมาใช้ฮะ เพื่อนๆหลายๆคนถามว่าพี่เอาแมงป่องมาจากไหนนะก็คือกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมที่ผ่านๆมาเนาะของฟรีทั้งนั้นฮะไม่มีเติมฮะ ยิงครับเมื่อกี้คุณยิงผมนะอ้าวหายไปไหนอะ อยู่นี่เองนะ เฮ้ยมีคนตามหลังมาฮะ ผมยังบอกผมจะตาย เขากลับไปก่อนฮะเรารอดครับ ไอ้ตัวนี้หล่อยผมฮะ ทำไมเขาชอบหล่อยผมนะ อืมเราไม่ต้องการฆ่าแมงป่องหรอกนะฮะ แต่ทีมเราโดนนำฮะ เซลล์พลังงานก็หมดฮะ ถอยกันครับอย่ามาดันผมนี่ไงนี่ไง ปะโถเดิน ก็จะเกะกะผมทำไมนะ ให้ตายเถอะ แตกเลยครับแมงป่องตอนนั้นมาจนได้ฮะ จังหวะเผลอครับ จังหวะเผลอแมงป่องมาจนได้ฮะสงสัย มาผิดงานแล้วครับเกมแรกนี่เกมนี้ผิดงานแล้วฮะแมงป่องจังเลยครับผม แมงป่องเยอะแบบนี้ไม่เหมาะกับกับการเล่นของเรานะ ใครโดดขนาดนั้นฮะ ยิงฮะ คิวครับหนึ่งคิวไม่รู้ใช่เปล่า แต่คิวไว้ก่อนนะ คิวไว้ก่อนเป็นดีฮะ เชลไม่รู้บริษัทไม่รู้ขององค์กรไหนครับเชลติดลำโพงฮะ แรกเลยฮะยิงฮะยิงฮะ ยิงฮะ double kill ฮะ เชลเจอฟอลคอนครับผม เกือบแตกครับ เราเติมเลือดไม่ได้ด้วยนะเขาใช้ปืนลำโพงฮะ ก็ยังดียังได้ kill นะหกต่อแปดอุ้ยโดนแมงป่องอีกแล้วฮะเห็นไหมฮะจะแมงป่องตัวแสบฮะ เอาออจุนยิงเลยไหมถ้าลงตรงนี้จะลำบากวะเนี่ย หอกฮะ นี่ครับ ถ้ายิงฮอกเท่ากับเราได้ space test นะ แต่เราจะยิงตรงนี้ครับลงนะครับ โอ้โหเลือดกับพุ่งขึ้นมาได้ยังไงโอ้โดนยิงฮะ ใครตามมาฮะ โอ้แมงป่องตัวนี้มันอะไรกันเนี่ยกับผมเนี่ยฮะถามจริงๆเหอะแมงป่องตัวนี้คืออะไรกับผมเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ครับนี่ครับ คุณอะไรกับผมฮะ คุณแมงแป่งครับโอ้โห แมงป่องคนนี้ครับตามฆ่าผมคนเดียวเลยฮะ อย่างกันรักผมมาจากชาติปางไหนฮะนี่ครับ เขาบอกว่าเจอแต่กระทิงฮะยิงครับ ผมก็เจอกระทิงเหมือนกันฮะแต่ผมจะยิง กระทิงมาจากไหนบริษัทอะไรก็ไม่ทราบตัวนี้เลือดน้อยฮะโผล่มาจะยิงให้กิ้งเลยฮะ เมื่อกี้ลืมดูชื่อนะว่าแมงป่องตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ คือเหมือนกับว่า เหมือนก็เล็งมาที่ผมคนเดียวนะเพราะว่าก็อาจจะเป็นได้ครับเพราะผมใช้ space test นะ นี่ฮะ แอบยิงผมอย่างนี้ฮะ แล้วผมก็ยิงไม่ได้นะ ไม่เป็นไรอดทนไว้ครับผมการเล่นเราต้องอดทนนะฮะ รอให้เขาขึ้นมาครับ ฮอกตัวนี้ครับ อ้าว ยิงครับยิงไททันไม่ได้นะเพื่อนหลบโถ่เอ้ยหลบทำไมอ่ะ มา บินขึ้นมา อ้าวทางนี้เหรอ ทางไหนครับผมไม่เห็นจริงๆนะ นี่ครับฮอกฮะ โอ้โดนยิงงี้รถยศรถเยอะฮะ คิวครับเรียบร้อยฮะ ตายไม่เป็นไรแล้วครับ ตายไม่เป็นไรแล้วฮะเราได้ space test มาหนึ่งตัวแล้วนะเรียบร้อยครับผม เราได้ space test มาหนึ่งตัวแล้วนะ คือตอนนี้เขาเล่นถนอมตัวกันจัดเลยนะเหลืออีกสองนาที คือเราไม่ดูนะคืออันนี้ผมหมดตัวแล้วผมไม่ดูแล้วนะคือยังไงมันได้อยู่แล้วนะฮะไปเล่นเกมอื่นต่อครับผมพอจบเกมนั้นก็ได้เกมนี้พอดี ตอนนี้เพิ่งสิบเอ็ดนาทีเล่นได้อีกหนึ่งเกม <laughs> แบบนี้ฮะบอกแล้วไม่สนคะแนนฮะเราต้องการ space test ฮะ มุ่งมั่นทำคะแนนครับตอนนี้ดูไว้ก่อนนะตอนนี้มีสิบเอ็ดนะเดี๋ยวเมื่อกี้น่าจะได้ตัวหนึ่งแหละฮอกตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นกันบ้างครับเกมต่อไปเลย นี่ครับนี่แหละเป็นวิธีการเล่นของผมนะ ถ้าจบแล้วก็ออกเลย คือปล่อยหุ่นหมดแล้วเนี่ย ไม่ผิดกฎหมายแล้วฮะ เขาเรียกว่าไม่ผิดกติกามารยาทนะ เดี๋ยวเอา เหมือนเดิมฮะเอาตัวนี้ไปดีกว่านะเอาลาวาน่าลงไปเช็คก่อนฮะแต่ตัวนี้เป็นลาวาน่าระยะไกลครับเพราะพื้นที่มันค่อนข้างโล่งนะ เรารอดูเลยครับผมนี่ รอดูครับงานนี้ฮะ เมื่อกี้ก็คิวไปได้หลายตัวนะเพราะฉะนั้นคะแนนคงไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายหรอกแต่เพื่อนเขาเล่นกันยาวๆนะเขาเล่นกันถนอมตัวมากๆเลยนะ เจอแมงแป่งเยอะด้วยฮะ เอามองก่อนฮะ เนี่ยเสียงแบบนี้ครับปืนลำโพงเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับส่วนมากจะติด ส่วนมากจะเป็นแมงป่องนะครับติดปืนลำโพงวับมาระยะใกล้นะ หลายคนบอกว่าให้ผมทำรีวิวโลกิรีวิวโลกิอยู่ใน playlist นะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน playlist นะ แล้วก็กดดูได้เลยโลกินะ เดี๋ยวเขาจะว่าทำซ้ำนะ เดี๋ยวเขาจะว่าผมทำซ้ำมันจะไม่ดีนะเดี๋ยวจะหรือว่าจะทำให้ใหม่อีกทีก็ได้ฮะเดี๋ยวติดปืนเปลี่ยนปืนไปนะ โอ้ยโดนโดนยิงฮะโดน เขาเรียกว่าโดนโดนความสามารถของเจ้า last shot ไม่ได้ฮะ ของเจ้าไต้ฝุ่นฮะยิงฮะล็อกขาครับดูความสามารถเราบ้างฮะ เขามีตัวครับหยุดล็อกขายิงฮะ ผมจะคิวครับ จะคิวฮะเรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับไม่รู้ใช่ไหม แต่ก็คิวไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นขององค์กรไหนนะ ไปครับเรานี่ครับ ยิงครับยิงช่วยเพื่อนนะ แมงป่องเนี่ยยันดีป่ะ จังเลยครับ แมงป่องอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราลำบากเราต้องจัดการนะ คือถ้าบอกแล้วถ้าเกิดต้องการคิวมันต้องแมงป่อง ถ้าไม่โดนผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าสักหน่อยเนี่ยแมงป่องเนี่ยทำการคิวได้อย่างรัวๆครับ สบายฮะ แต่ไม่ใช่เราแล้วครับผมจะคิวเราเนี่ยยากหน่อยนะ นี่ครับเรายิงช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนถ้าทางจะโดนยิงน่าจะไม่ไหวนะ มีแต่แมงป่องทั้งนั้นเลยมีหุ่นชนิดอื่นบ้างไหมเนี่ย แหมมันหายากแบบนี้แล้วฮะการทำกิจกรรมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากละฮะ เดี๋ยวดูนะตอนนี้เล่นเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้แพ้หรือชนะแต่เดี๋ยวกิจกรรมสุดท้ายที่เราเล่นเอาเอาชัยชนะนะอุ้ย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 ติดอมตะฮะเราจะ last shot ฮะ อุ้ยไม่ได้ฮะ นี่ครับใครเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย โอ้โหแรงฮะ ไม่ได้อีกแล้วฮะ ไม่ได้อีกแล้วครับ ไม่ได้อีกแล้วนะไม่ได้คิวนะ ถ้ายิ่งไม่ได้คิวเราก็ยิ่งปิดโอกาสของเรานะ เราต้องพยายามคิวครับ ใช่ไม่ใช่ต้องคิวไว้ก่อนอันนี้เจอ ใครวิ นี่ฮะเดินมาตรงนี้ครับถ้าทางเขาจะเขาจะไฟกับเราฮะ ใครเอ่ยอ๋ออันนี้เหมือน ดี เอส ซี ป่ะเนี่ย จำไม่ได้นะ เฮ้ยโอ้โหเจอ ไม่ทันเลยหลบไม่ทันผมเจอไต้ฝุ่นอยู่ข้างหลังนะซึ่งผมเห็นแล้วแต่ผม หลบไม่ทันฮะ ไต้ฝุ่นเริ่มเยอะฮะช่วงนี้สงสัยจะเริ่มได้กันแล้วนะ เรียกว่าเริ่มมาแล้ว หลายคนเนี่ย ได้กันเรียบร้อยแล้วนะเพราะกิจกรรมที่สิบสี่มาแล้วส่วนบางคนที่งงตอนแรกก็ได้แล้วด้วยนะ ก็ทำกันใหญ่เลยนะแมงป่องฮะ ตามไป คิวฮะกลับเลยครับ รักษาชีวิตแมงป่องเอาไว้ครับ เพื่อไว้เล่นงานชาวบ้านตัวอื่นฮะ ไปแล้วครับนี่ปิดตาวิ่งไปเลยฮะจุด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 ไม่รู้ผู้ใด ไม่รู้ผู้ใดวิ่งไปแล้วฮะ เที่ยวนี้อาจจะชนะแบบง่ายๆนะแต่เรื่องได้ภารกิจคงไม่ได้อะดูแล้ว เพราะว่าจุดนำรัวๆ แต่หาตัวภารกิจไม่เจอฮะ ตัวนี้ครับระยะห้าร้อยอุ้ยเลือดลดเร็วๆอุ้ย หอกอุ้ย โอ้โหเลือกยิงเราฮะ เราตามไปเลยฮะ แตกโอ้โหไม่มีประโยชน์เลย หอกโดนปืนลำโพงยิงครับดังชัวชัว แตกเลยฮะ แตกแบบ ไต้ฝุ่นที่ยิงเราเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นฮะ ข้างบนมีสองร้อยนะ ระยะสองร้อยไม่รู้ใครฮะ นี่ครับระยะสามร้อยเลือดน้อยครับ เฮ้ย อือหือมันป่องมาข้างหลังเราฮะ เฮ้ยนี่มันไททัน ไอ เอาว่าไททันก็เอาดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อืมไททันก็เอาฮะยิงไปโอ้เลือดขึ้นนะยิงเลือดไม่ลดฮะเขาระเบิดพลังใส่ครับ ยิงครับยิงไปเรื่อยฮะ ดูที่เขาจะได้ไหมยิงจนกว่าแมงป่องจะตายครับ ไปจับเป้าใครตายแล้ว อือหือเปลี่ยนเป้ากระทันหันครับนึกว่าไม่ได้นะอุ้ยแมงป่องจะตายแมงป่องจะตายแมงป่องจะตายทุกคน นี่ครับเลือดน้อยระยะสองร้อยสองหนึ่ง ไปฮะไม่รู้ใครลัดช็อต ยาครับ ลาวาน่า ไม่ได้ถึงได้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ฮะ ลาวาน่าเป็นยันดี อุ้ยโดนแมงป่องยิงด้านหลังฮะไปครับใช้ออจุนเอ้ยอหมิงนี่หว่านะ เพราะว่าแต่ละตัวอยู่ไกลมากๆเลยใช้อหมิงน่าจะยิงได้ไกลกว่าครับเวลาใกล้จะหมดนะ โล่สีฟ้านี่ไม่รู้ใครฮะเร็วหน่อยลูกพ่อ ระยะหกร้อยเจ็ดสิบโอแตกแล้วครับไม่ทันแล้ว ไวกันจริงๆฮะ หกร้อยสี่สามสอง ระยะห้าร้อยแล้ว เขาหลบอยู่ในท่อฮะ ซึ่งนี่นี่ตรงนี้ตรงฮะโอ้ยไททันฮะ หาตัวคิวไม่ได้ครับผมบอกได้เลยนะ โผล่มานิดนึงดิ แบบนั้นแหละ โดนยิงฮะเขารู้ตัวหลบครับพอลงเหลืองครับวิ่งมาแล้วใช่ไหม เรียบร้อยครับคิวฮะเหมือนเป็นบีดนะวิ่งแบบนี้แยกๆแบบนี้เหมือนเป็นบีดครับถ้าบีดนี่ก็ไม่ได้นะบีดดูเหมือนจะเป็น ดี เอส ซี อ่าโอเคครับผมจบเกม ไปโดยสวัสดิภาพนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันครับผมได้ไม่ได้ก็คงจะสนุกกันแหละประมาณนี้นะฮะ <laughs> เวลาทำกิจทำกิจกรรมนี่ก็ลุ้นแต่กิจกรรมนะ คิวไปสามตัว แล้วก็เกมที่แล้วอีกสองสามตัวดูซิว่าจะเพิ่มมาจากเท่าไหร่นะจากสิบเอ็ดครับผม เออเออเออเปี้ยงเพียงพืบ อ่า ก็ได้มาสองตัวก็ยังโอเคครับผมสิบเอ็ดก็เป็นสิบสอง สิบสามเนาะใกล้ครึ่งแล้วแล้วก็ได้เหรียญแพลตินัมมาด้วยครับทุกคน แล้วก็เก็บของรางวัลแบบนี้นะอ่า ก็เรียกได้ว่าไม่ยากครับค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ใกล้เคียงเพราะว่ามีเรื่องต้องทำคลิปหลายอย่างเนาะแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องใหม่กันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป stream เอ่อ Modern Warship กันในช่องใหม่นะ Mini World ช่องใหม่นะครับผมแล้วก็เกมต่างๆนะเกมผีเออเกมผีที่เพื่อนๆแนะนำมานั้นผมลืมนะชื่ออะไรอะไรชิปๆนะลืมแล้ว เพื่อนเขาแนะนำมาผมลืมนะช่วยคอมเมนต์มาบอกอีกทีนะครับผม เราจะเข้าไป stream นะ เออถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกช่วงบ่ายแล้วก็จะเอาช่องใหม่ stream Modern Warship ครับผม stream เรือรถเอ้ยเรือรถเรือรบกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนนะใช้เวลาประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ